ความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในวงการ เอ ไอ นะครับ ก็คือเมื่อ DeepMind ซึ่งเป็นทีม เอ ไอ ชั้นนำของโลกนะครับ คิดโปรแกรมที่ชื่อว่า AlphaGo แล้วก็สามารถเอาชนะแชมป์โลกโกะได้ในปี สองพันสิบหก ซึ่งทำให้คนทั้งโลกเนี่ยเริ่มตื่นตัวกับพลังของ เอ ไอ ที่มันเริ่มจับต้องได้เข้ามาในชีวิตประจำวัน ใช่ไหมครับ อัลกอริทึมที่ Deep ทีม DeepMind ใช้สร้าง AlphaGo นั้นนะเรียกว่า Reinforcement Learning แล้วก็ในคอร์สนี้นะครับ เราก็จะมา เรียนรู้พื้นฐานของ Reinforcement Learning กันนะครับ อย่างสั้นๆ ซึ่งในคอร์สนี้เนี่ย เราจะแบ่งออกเป็น ห้าถึงหก lecture นะครับ โดยที่ว่า lecture แรกก็คือวันนี้นะครับ เราจะพูดถึงปัญหาแล้วก็ framework ของ Reinforcement Learning ก่อน นั่นก็คือว่า เมื่อไหร่ที่เราต้องใช้ Reinforcement Learning นะครับ แล้วก็ แนวคิดหลักๆ หรือ framework เนี่ย ของ Reinforcement Learning เนี่ยมันคืออะไร นะครับ ให้เราเข้าใจ concept ตรงนี้ก่อน ก่อนที่เราจะลงลึกไปสู่อัลกอริทึมหรือการเขียนโปรแกรมอย่างละเอียดในเลคเชอร์ถัดไป นะครับ ในปัจจุบันเนี่ยมีเลคเชอร์ที่น่าสนใจ แหล่งการเรียนรู้ออนไลน์มากมายเลยนะครับ เกี่ยวกับ Reinforcement Learning นะครับ แต่ในคอร์สนี้นะครับ ตอนนี้ในที่เนี้ยเราเราแปะไปให้เพื่อที่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนๆ หรือน้องๆสนใจเนี่ยสามารถไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้นอกเหนือจากคอร์สของผมนะครับ ในคอร์สนี้เนี่ย เราจะอ้างอิง จาก หนังสือ ที่แปะรูปไว้ด้านซ้ายล่างนี้นะครับ เป็นหนังสือที่เรียกได้ว่าเป็นไบเบิลของวงการ Reinforcement Learning นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเลคเชอร์ทั้งหมดที่แปะไว้ด้านขวาเนี่ยก็อ้างอิงมาจากหนังสือเล่มนี้ทั้งหมด เพราะว่าเรียกได้ว่าเขียนโดยปรมาจารย์สองท่านนะครับของ Reinforcement Learning ซึ่งอยู่อยู่ในวงการเนี่ยมาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะครับ เป็นไบเบิลแล้วก็อธิบายไว้อย่างละเอียด โดยเฉพาะสมการคณิตศาสตร์ที่รัดกุม ซึ่งถ้าเราเข้าใจกับสมการคณิตศาสตร์ที่รัดกุมเนี่ยจะทำให้เราสามารถเขียนโปรแกรมได้อย่าง มั่นใจแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับ ก็จะใช้เป็น หนังสือหลักที่ใช้อ้างอิงในคอร์สนี้เกี่ยวกับในส่วนของภาค concept และภาคทฤษฎี แต่ขณะเดียวกันเนี่ยคอร์สของเราเนี่ยก็จะมีภาคปฏิบัติด้วยนะครับ ซึ่งจะใช้ lab ของ Hugging Face ซึ่ง Hugging Face เนี่ย ตอนนี้ ก็ได้สร้างคอร์ส Reinforcement Learning ขึ้นมา แล้วก็ได้สร้าง lab ที่พวกเราสามารถไปเล่น ออนไลน์ได้โดยที่เราไม่ต้อง set up อะไรเลยนะครับ ผ่าน Colab แล้วก็ผมก็ได้ทำเวอร์ชันที่เป็น Kaggle ไว้ด้วย ก็เดี๋ยวเราก็ไปลองเล่นกันใน part หลังของ lecture หนึ่งนี้นะครับ โอเค คราวนี้เราเข้ามาสู่เนื้อหาในเลคเชอร์แรกกันเลยนะครับ ก็คือ Reinforcement Learning คืออะไร เราก็ ปัญหาเมื่อไหร่ เมื่อไหร่เมื่อไหร่กันที่เราต้องใช้ Reinforcement Learning นะครับ แล้วก็แนวความคิดหลักๆของ Reinforcement Learning เนี่ยคืออะไร โอเคไหมครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเลคเชอร์แรกเนี่ยจะแบ่งเป็นสาม part ใหญ่นะครับ เราทำความเข้าใจ concept ในเบื้องต้นก่อนใน part แรกนี้นะครับ ก่อนที่เมื่อเราทำความเข้าใจ concept อย่างแบบเข้าใจอย่างถ่องแท้เข้าใจถึงแก่นแล้วเนี่ย เราก็จะมานิยามทางคณิตศาสตร์ อย่างรัดกุมมากขึ้นเพื่อที่ว่า อย่างที่ได้เกริ่นไปนะครับว่าความเข้าใจทางคณิตศาสตร์เนี่ยจะเป็นพื้นฐานสำคัญที่ทำให้เราสามารถเขียนโปรแกรมต่อยอดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ถัดจากนั้นก็จะเป็นเป็น lab เป็นเป็นการ coding จริงๆนะครับ บนบน Kaggle แล้วก็ Colab นะครับ โอ้ตัวทีนะครับ โอเค คราวนี้ โอเค reinforcement learning เนี่ย มันคืออะไรกันแน่นะครับ reinforcement learning เนี่ยคือการเรียนรู้ผ่านการลองผิดลองถูกจาก environment นะครับคำว่า environment เนี่ยเป็นคำศัพท์ที่สำคัญมาก ๆ ใน reinforcement learning ในที่นี้เนี่ยเพื่อให้เข้าใจง่าย ๆ เนี่ย ขอให้ทุกคนเนี่ยจินตนาการว่า environment เนี่ยคือเกมนะครับ เกมอะไรก็ได้ เหมือนเราเล่นเกมมาริโอหรือเป็นเกมอะไรก็ได้อื่นๆนะครับ เรียกว่าเป็น environment คราวนี้เนี่ย ถ้าเราจะเขียนโปรแกรมให้หุ่นยนต์ หรือว่าที่เราเรียกว่า agent นะครับ สามารถเล่นเกมได้ แน่นอน agent ก็ต้องฉลาด ถูกไหมครับ สามารถเล่นเกมมาริโอได้เหมือนคนหรือหรืออาจจะเก่งกว่าคนหรือยกตัวอย่างเช่นเกมของโกะเนี่ยก็สามารถชนะแชมป์โลกโกะได้ แน่นอนจะต้องฉลาด เพราะฉะนั้นศาสตร์เนี่ยจะเป็นศาสตร์หนึ่งในปัญญาประดิษฐ์ก็คือสร้างโมเดลให้มีความฉลาดนะครับ โดยที่ว่าเราจะเริ่มจากโมเดลที่ไม่มีความฉลาดอะไรเลย เล่นอะไรไม่เป็นเลยนะครับ framework ของ Reinforcement Learning คือการทดลองเล่นมั่วๆ ลองผิดลองถูก ไปเรื่อยๆนะครับ จนเริ่มเก่งขึ้นเก่งขึ้นทีละนิดนะครับ จนมีความรู้มากพอที่จะเล่นเกมนั้นได้ดีนะครับ โดยที่ใน framework ของ Reinforcement Learning เนี่ยอยากให้เพื่อนๆสังเกตให้ดีนะครับ จะแบ่งออกเป็น สอง part หลักๆ part แรกคือ part ของ Agent ซึ่งก็คือ part หลักที่เราจะต้องเขียนโปรแกรมขึ้นมาตัว Reinforcement Learning เนี่ยจะอยู่ใน part นี้ part Agent part หุ่นยนต์ที่จะต้องทำการฝึกเล่นเกมให้เก่งนะครับ ส่วนอีก part หนึ่งเนี่ยคือ part Environment ซึ่งก็คือเกมที่เราต้องการที่จะเรียนรู้หรือเอาชนะมันนะครับ โดยที่ฝั่ง environment เนี่ยเอ่อตอนที่เราเริ่มหัดเรียน reinforcement learning ใหม่ๆเนี่ย เราสามารถ assume หรือสมมุติว่ามันมีอยู่แล้วได้นะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าเราอยากจะให้มันเล่นเกม เราอยากให้อยากเขียนโปรแกรมฝึกให้ robot เล่นเกม Mario เก่งๆนะครับ แล้วก็คือเกม Mario เนี่ยมันมีอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็ไม่ต้องคิดอะไร เราสามารถเขียนโปรแกรมให้ robot เนี่ยออกออก action นะครับ ตามรูปเลยนี่นะครับ ออก action เดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหลัง กระโดด environment ก็จะรับคำสั่งของเราใช่ไหมครับว่าไปข้างหน้า ไปข้างหลังหรือว่ากระโดด environment ก็จะบอกว่าโอเค คุณกระโดดแล้วคุณเจอเหรียญนะ คุณกระโดดแล้วคุณเหยียบศัตรูได้นะ หรือว่าบังเอิญว่าคุณตายนะ environment ก็จะเข้าใจคำสั่งของเราโดยอัตโนมัติใช่ไหมครับ แล้ว environment เนี่ยก็จะส่ง Feedback กลับมาให้ตัว agent ของเรานะครับ โดยที่ feedback เนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง อย่างก็คือ observation กับ reward นะครับ โดยที่ตัว observation เนี่ยก็หมายถึงฉากของเกมที่เปลี่ยนไปเมื่อเรา action ต่างๆ อย่างเช่น สมมุติว่ามาริโอเนี่ยกระโดดไปข้างหน้า ฉากมันก็จะเลื่อนไปข้างหน้าใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือเหมือน observation ว่าโอเค เมื่อเรากระโดดไปข้างหน้าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นใน environment ที่ agent เราสัมผัสได้นะครับ เนี่ยเรียกว่า observation ก็คือเป็นข้อมูลนั่นแหละ เรียกได้ว่าเป็น data ที่ environment เนี่ยส่งมาให้ agent เรียนรู้นะครับ ตรงนี้สำคัญมาก แล้วก็ reward ก็จะบอกว่า โอเค คุณทำได้ดีแค่ไหนใน action ที่ผ่านมาเมื่อกี้ อย่างเช่นคุณกระโดดไปข้างหน้า ถ้ากระโดดไปข้างหน้าแล้วได้เหรียญนะครับ คุณก็อาจจะบวกหนึ่งสังเกตนะครับว่าใน Mario เนี่ยมันก็จะมีสกอร์อยู่ด้านซ้ายบนใช่ไหมครับ ก็คือถ้าเราเล่นแล้วเราทำได้ดีเนี่ย environment ก็จะบอกเราว่าโอเค คุณทำดีนะ คุณได้คะแนนบวก หรือถ้าเราตาย agent จะบอกเลยตายคุณ game over เราอาจจะแทนสกอร์ตรงนี้ว่าลบหนึ่งร้อยหรือลบหนึ่งพันก็ได้อย่างนี้นะครับ ก็หรืออาจจะลบหนึ่งล้านไปเลย เพราะว่าจริง ๆ แล้วได้สกอร์เท่าไหร่ก็ไม่ก็ไม่สำคัญ เพราะว่าเราตายในท้ายที่สุดนะครับ อะไรทำนองนี้ก็คือว่า environment เนี่ยจะเป็นคนส่ง feedback มาให้เรา ซึ่ง feedback เนี่ยจะมี observation กับ reward แต่จุดเด่นของ reinforcement learning เลยก็คือว่าหลายๆ action เนี่ยมันไม่มี reward อะไร อย่างเช่น เรายืนอยู่เฉยๆ เรากระโดดอยู่เฉยๆ เราเดินไปข้างหน้าเฉยๆ บางทีมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น observation เปลี่ยนจริงก็คือฉากมันเปลี่ยน แต่ reward ก็คือศูนย์ ตรงเนี้ยเป็น key สำคัญของการเรียนรู้ผ่าน environment ที่เป็นความยากนะครับ ก็คือว่าจะเรียนรู้ยังไง ในเมื่อเรา action ไปแล้ว มันก็เราก็ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดียังไงนะครับ เล่นไปถึงจุดหนึ่งถึงจะรู้ว่าตาย หรือว่าชนะอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เป็นหัวใจของของความท้าทายของการที่จะทำเขียนโปรแกรมให้ robot เนี่ยมันเล่นเกมได้เก่งบน reinforcement learning บน environment ตัวนี้นะครับ แล้วก็ก่อนที่จะไปเนี่ยขอโน้ตไปนิดนึงนะครับว่าเมื่อกี้เราเกริ่นว่ามันมี สอง part ใน reinforcement learning framework นะครับ ตามรูปเนี้ยก็คือ part ของ agent กับ part ของ environment ซึ่ง agent เนี่ยเป็น part ที่เราจะต้องเขียนโปรแกรมขึ้นมาเอง part environment เนี่ยตอนเราเริ่มหัดเนี่ยเราสมมติว่ามันมีอยู่แล้วใช่ไหมครับ อย่างเช่นเกม Mario อะไรเงี้ยแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามสมมติว่าเราเรียนจบเราเป็นไปทำงานในบริษัทนะครับ แล้วเราต้องการที่จะเอา reinforcement learning เนี่ยไปประยุกต์ใช้กับงานใหม่ๆในบริษัทนะครับ อย่างเช่นอาจจะอยากใช้อาจจะมีไอเดียนะครับ เพื่อนๆอาจจะมีไอเดียว่าเอา reinforcement learning เนี่ยไปลองเรียนรู้การซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ดูดีไหม หรือช่วยเหลือในการตัดสินใจอื่นๆ เกี่ยวกับในของบริษัท อย่างเช่นการ จำนวนสต็อกในสินค้าคงคลังหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เพื่อนๆอาจจะมีไอเดียที่สร้างสรรค์ ตรงนี้นี่แหละที่เพื่อนๆจะต้องสร้าง environment ขึ้นมาเองนะครับ ก็คือ reinforcement learning เนี่ยมันจะมีสอง part part agent กับ part environment เมื่อการใช้งานจริงเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องสร้าง environment ขึ้นมาเอง เพื่อที่จะให้ agent เนี่ยได้เรียนรู้ก็ ทั้งหมดเนี่ยก็คือ framework ของ reinforcement learning ที่เพื่อนควรจะรู้